ตามฉันมาเร็วๆ
นี่เหรอทางเข้าบ้านบ้านน้องผมอ่ะมีแต่ป่าอย่างเงี้ยเหรอทางเข้าบ้าน
ก็นี่แหละเต่ามันอยู่ตัวคนเดียวมันเป็นเด็กกำพร้าว่าแต่ทำไมคุณถึงรู้จักเต่าล่ะ
เต๋าเป็นน้องไซผมครับ
น้องชาย
นิวพรุ่งนี้เราเดินไปเรียนด้วยกันอีกนะ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยคุณเป็นใครมานั่งอยู่บ้านผม
เอ้าเต๋าพี่มารับน้องไปอยู่เมียงนอกด้วยกัน
ฮะจะมารับผมไปอยู่เมืองนอกแล้วพี่เป็นใครครับ
เราเป็นพี่ไซคนละแม่กับนายพ่อสั่งเสียให้นายไปอยู่เมียงนอกกับพี่ อยู่ที่เมียงนอกนะ
ไปอยู่เมืองนอก
พี่พรนิวไปเรียนก่อนนะ
เอ้าไม่รอไปพร้อมพี่เหรอ
เต๋า วันนี้เธอไม่ไปเรียนเหรอ
เราลาออกแล้ว เราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศกับพี่
ต่างประเทศ
เธอรอเราได้ไหม เราเรียนจบเราจะมาหาเธออ่ะ เธอเก็บไว้นะ
เต๋า เธอไม่ต้องไปได้ไหม
เร็วๆเดี๋ยวตกเที่ยง
เต๋า เรียนจบแล้วเธอบอกเธอจะกลับมาหาเราเธอคงลืมแล้วสินะ
ทำไมนั่งใจลอยคิดถึงใครอยู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณเข้ามาได้ยังไงคะ เต๋า
ผมกลับมาตามสัญญาแล้วครับ
โอ๊ยเต๋าไม่แกล้งฉันสักวันจะได้ไหม
ก็แกล้งเธอมันสนุกอะ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะฉันรำคาญ
งู
เธออีกแล้วเหรอ
พี่อย่างเงี้ยเหรอ
พี่พร พี่พร
มีอะไรนิว
เต๋ามันมาแกล้งนิวอีกแล้วพี่พร
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาแกล้งน้องสาวฉันไอเด็กกำพร้า
สมน้ำหน้า
ไม่ยุ่งก็ได้หรอก
หลบนี่มันโต๊ะเรียนฉัน
นี่มันก็โต๊ะเรียนเรา
ได้ไงอ่ะ
ครูให้นั่งตามเลขที่
ฮะ
นี่เก้าอี้เธอ
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เธอตัดผมฉันทำไมเต๋าเธอหยุดแกล้งฉันได้ไหม
โอ้ยแค่เล็มผมแตกไปให้จะโกรธอะไรนักหนา
เธอรู้ไหมว่าเธอคือคนที่น่ารำคาญที่สุดในชีวิตฉันอย่ามายุ่งกับฉันอีกฉันเกลียดเธอ
เป็นอะไรนิวเห็นเศร้ามาหลายวันแล้ว
เต่าไม่มาเรียนหลายวันแล้วอ่ะพี่พร
เอ้าก็ดีแล้วสิให้มันหายไปนานๆเลยจะได้ไม่มีใครแกล้ง
นั่นสิ ก็ดีแล้วนี่ เต๋าเธอมาตากฝนทำไม
เธอมาได้ไง
ครูให้ฉันมาดูเพราะว่าไม่เห็นเธอไปโรงเรียนหลายวันแล้ว
เราต้องหาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เต๋าเธอต้องดูดีๆนะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้ว เต๋า นี่เธอไม่ได้ฟังที่เราพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วตัวคนเดียวไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ถ้างั้นก็กลับไปเลยไปเสียเวลาเรามากเลย
เรียนก็ได้อ่านให้เราฟังใหม่หน่อยสิ
นิวเร็วๆสายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเรียน
นิวครับ
เต๋า
เดินไปเรียนด้วยกันไหม
อืม
เอ้าทำไมไปด้วยกันปกติเห็นกันทีไรทะเลาะกันทุกที โอ๊ย
โอ้โทษครับผมคุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม
ขอโทษ นี่มันเต่านี่ มาดับอะไรตอนนี้เนี่ยแดดก็ร้อน
รถเป็นอะไรครับ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วย พี่พรครับ
อ้าวเต๋า
ผมเอารถไปซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะเต๋าถ้าไม่ได้เต๋าแย่เลยเพราะว่าพี่ก็อยู่ตัวคนเดียว
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจ นี่ก็จะค่ำแล้วเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวมันอันตราย
เป็นห่วงพี่เหรอ
ครับ โทรศัพท์ผมเอาไปเช็คให้แล้วนะครับใช้งานได้ปกติ
เกือบ1 ปีแล้วนะที่เธอดูแลพี่ทุกเรื่องเลย คือเราเป็น
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับ
อ่ะนั่นแม่เธอเหรอสวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่พรคนรู้จัก อยากได้อะไรเรียกเลยนะครับที่รัก
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้
คิดเงินครับ
แฟนคุณน้อง support ดีมากเลยค่ะ ซื้อเครื่องสำอางให้เยอะเลย
คุณพี่เขาก็น่ารักแบบนี้ละค่ะ
อุ๊ยอิจฉาจังเลยสวยหล่อเหมาะสมกันมาก
กลับมาแล้วเหรอที่รัก
ทำไมถึงไม่เก็บห้องห้องรกมากเลย
โอ๊ยอะไรเนี่ยกลับมาก็บ่นพูดดีๆเป็นไหม
แล้วนั่นแต่งหน้าจะไปไหน
จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนขอตังค์หน่อย
ไม่ให้วันๆมีแต่กินนอนเที่ยวไม่ทำอะไรสักอย่าง
ฉันเป็นเมียนะไม่ใช่แม่บ้าน
เธอก็เกินไปงานก็ไม่ได้ทำช่วยทำงานบ้านหน่อยได้ไหม
ฉันไม่ทำมีปัญหาอะไรไหมอารมณ์เสียเปลี่ยนชุดไปเที่ยวดีกว่า
สวยเลยเป็นหยังคือบ่ตื่น ตื่นแม่มาทำงานขัดดอกเด้อบ่ได้มานอนขัดดอก
ปวดหัวลุกบ่ไหว
อย่ามาทำอ้อย ลุก
โอ้ย
เฮ้ย โตฮ้อน
ก็บอกแล้วว่าปวดหัว
อ๋อกินยาเฝ้าเศร้าเฝ้าไปเฮ็ดเวียก
โอ้ย
แค่นี้ก็ลุกบ่ได้มาลุก
เจ้าเป็นห่วงคอยบ่
บ่ละอย่ามาตายสิเฮือนข่อย
ออกไปได้แล้วคอยสินอนพักผ่อน ผู้ใดเปลี่ยนเสื้อให้
โอ้ยห้องอีหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
โอ้ยแค่เปลี่ยนเสื้อซื่อๆห้องกรีดได้ปานนี้แสดงว่าเศร้าไข่แล้วใส่เบิ่งดู
คอยเอาเอกสารมาให้ เห็นเจ้าลืม
ครับ
คอยกลับกันเด้อ
เดี๋ยว นั่งเป็นหมู่แน่คือสิหลับนี่แหละ
นิว
ไอ้มิทีน
เมื่อนี่ไอ้มาประกันตัวนิวแล้ว
บ่ได้เว้ยคันสิประกันต้องมีเงิน6 ล้าน
นี่เงิน6 ล้าน
นี่มันใส่เงิน6 ล้าน
สร้างถามเนาะถึงรางวัลที่หนึ่งตัว จุกกูไปกลับบ้านเฮา
เฮ้ย
ไว้มือ นิว ดีใจว่าได้กลับบ้าน
จ้า
นิวไอ้ก็ฮักนิวมาแต่โดนแล้วถึงเวลาแล้วไอ้จะบอกว่าแต่งงานกันเนาะ
น้องแต่งงานกับไอ้บ่ได้
เป็นอย่างนี้
น้องมีคนที่ฮักอยู่แล้ว ขอโทษด้วยไอ้ เอาเสื้อมาคืน
มาได้จังได
เห็นเสื้อล่นอยู่ก็เลยเอามาให้ลอยไปตั้งแต่ยามใด
ดีใจนำเด้อที่เจ้าได้แต่งงานแล้ว
ไผสิแต่ง
กะเจ้าหันตัวเห็นสวมแหวนให้กันอยู่
ใส่แหวนบ่มี
เอ้า
ชาตินี้คือสิแต่งกับผู้อื่นบ่ได้และล่ะ
หมายความว่าจังได
กระใจมันอยู่นี่แล้ว
เรียกยังไงเนี่ยสันซื้อเสื้อผ้าผู้ชายไม่เป็นอ่ะ
พ่อค้าคะช่วยเลือกเสื้อผ้าผู้ชายหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
หุ่นอย่างสันเนี่ยจะใช้กางเกงไซส์ไหนอ่ะ
เฮ้ย พี่มิทีน พี่ไปไหนมา ผมตามหาพี่ตั้งนาน
เฮ้ยคุณเป็นใครคุณมาจับฉันน่ะ
เฮ้ย เสียงดังอะไรกันน่ะ
ร่างฉัน
เฮ้ย ร่างฉัน
คุณทำยังไงพี่ของเราถึงจะกลับไปร่างเดิมอ่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้
ทำไมปล่อยให้ผมสวมขนาดนี้ฉันรับไม่ได้ หน้าฉันไม่ได้ทาครีมทาแป้งเลย
โอ้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
เอาร่างฉันคืนมาฉันจะกลับร่างฉัน ฉันไม่ยอม
เออ เอาลองให้เขาไปอยู่ด้วยกันไหมเผื่อเขาจะสลับร่างคืนกัน
ฮะ อยู่ด้วยกันไม่เอาฉันไม่อยู่
ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมฉันไม่กลับร่างเดิม
อะไรเนี่ย ขนาดมาอยู่ด้วยกันแล้วแท้ๆยังไม่กลับร่างเดิมอีก
เอาร่างฉันคืนมา ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม
รถไม่รู้จัก
ฉันไม่ยอม
ตามมาตาม
ฉันไม่ยอม
มาทำไม
ฉันไม่ยอม
หยุดฟังฉันก่อนฉันคือนางฟ้า
ฉันไม่ยอม
ฉันจะมาช่วยคุณ
ให้ฉันคืนมา
หยุดฟังฉันก่อนหยุดฟังฉันก่อน
เอาร่างฉันคืน
สองคนนี้มีแต่ทะเลาะกันไม่เห็นนางฟ้าอย่างฉันเลย ปิ้ง
เฮ้ย
หนูเป็นนางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
ฉันมีวิธีทำให้พี่ของคุณกลับคืนร่างเดิมได้
จริงเหรอทำยังไงอะนางฟ้า
ต้องกลับไปที่จุดเดิม
จุดเดิม พี่พรสู้ๆนะทำให้ได้นะพี่พร
วันนี้ฉันจะได้กลับร่างฉัน
สู้ๆครับพี่ทำให้ได้ครับ
มา ฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเลย
พี่มิทีน
โอ้ยเจ็บไปหมดเลย กลับคืนร่างเดิมเราหรือยังเนี่ย
ทำไมฉันยังอยู่ร่างนี้ฉันไม่ยอม เนวส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเหรอ ผมไปทำงานก่อนนะคุณรออยู่บ้านนะ
มิทีนฉันอยากออกไปทำงานบ้าง
จะไปทำทำไมอยู่บ้านดีแล้วผมเลี้ยงคุณกับลูกได้ผมไปทำงานก่อนนะครับ
เฮ้ยวันๆอยู่แต่บ้านได้ออกไปข้างนอกก็แค่ตอนรับลูกกับส่งลูกไปโรงเรียนเบื่อไปช้อปปิ้งดีกว่า น่ารักจังตัวเท่าไหร่นะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แม่ค้าอยู่ไหนนะ
ผมเป็นเจ้าของร้านเองครับ
เหรอคะ
ครับ
นิวผมเลิกงานแล้วครับนิว นิว นิว
พ่อครับแม่ไปไหนครับพ่อ
แม่ทิ้งเราไปแล้วลูก
ผมคิดถึงแม่
เดี๋ยวพ่อจะไปตามหาแม่ให้เจอนะ นิวทำไมทิ้งพี่ไป
วันนี้อาหารอร่อยมากเลยค่ะวันหลังพาไปอีกหน่อยนะคะ
ฮะ นั่นนิวหรือเปล่า นิว นิว นิว
มิทีน
เอ้านิวมาอยู่นี้ได้ยังไงทิ้งลูกกับพี่มานี่ได้ยังไง
ปล่อยฉันฉันมีแฟนใหม่แล้ว
นิว